เอาวางครับวางวาง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบพ้อกับwangkham Family คือเก่าครับมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดอาหารแลงกินกันครับมื้อนี้ก็มากับลูกนะครับ กับแม่กับภรรยานะครับพร้อมครอบครัวเรานะครับ วันนี้ เราจะมาเฮ็ดลาบแหลวนะครับเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดลาบแหลวแล้วมื้อนี้ได้ยินแฟนคลับเพื่อนๆว่า ลาบแหลวกับลาบล้วนอะไรแซ่บนะครับเมื่อคืนลาบล้วนไปแล้วนี่เฮ็ดลาบแหลวนะครับ ลาบแหลวปลานวลจันทร์คือเก่าครับ มันน่าจะแซ่บครับ ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง
ไปเป็น
นี่ครับ ตำเนื้อปลาให้ละเอียดครับไอ้น้อง
เอามาขามเปียกใส่หัวเอากระปุกเกลือใส่
มันจะได้แน่นเหรอ
มันจะมันจะได้แหลวครับตำละเอียดแล้วค่อยเติมน้ำอุ่นเรื่อยๆครับ
เอาอุ่นต้องเติมไหมเนี่ย
เติมครับเติมเติม
เอาเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
เดี๋ยวแม่กำลังต้มน้ำอุ่นอยู่กินกับห้องก็มียอดผักติ๋วนะครับเนาะสุดยอดเลยนะครับต้นหอมผักชีนะครับเตรียมใส่
ดอกกระเจียวนี่
มักแข้งนะครับด้วยพี่น้องว้ายพุ่นนะครับผักกินกับ
ขอตามเดี๋ยวขอตาม
พระเอกของงานก็คือดอกกระเจียวครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ ดอกคาพร้อมครับแซ่บๆครับ
ไปเก็บขอ
อ่า ลูกๆก็จะช่วยทำกับข้าวครับวันนี้
ก็เก็บขมิ้นด้วย
อ่า อ่าโขกเลยโขกโขกโขกอืมอ่าแม่จะช่วยด้วย
เดี๋ยวทำให้
อ่าแม่ช่วยด้วยน้องพึ่งหันหน้ามาน้องพึ่งไปฝั่งนู้นดิลูก <laughs> นะครับว้าวน้องพึ่งก็น้องพึ่ง เออนั่นแหละลูกโอ้โห โขกอะไรไม่รู้ทำไมไม่โดนโคกอ่ะ
โดนพึ่งถอยนะแต่ว่ามันโดนพึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำอุ่นมาเติมน้ำต้มหัวปลานะครับต้มเครื่องในต้มหัวปลาเดี๋ยวจะเอาน้ำอุ่นนี้นะครับ ไปใส่ ให้มันเป็นลาบแล้วพี่น้องเอาน้ำอุ่นนี้ไปใส่นะครับเนาะ
มากเลย
นี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
เปลี่ยนคิวทีนี้อ่าเนาะ
นี่ครับโอ้ทำอาหารมืดจักหน่อยนะครับเดี๋ยวบ่เห็น
ก็แบ่งกันช่วยกันนะ
นี่ครับโอ้หัวปลานวลจันทร์ใหญ่เลย นี่ครับต้ม ต้มใส่หมดแดงเลยเนาะแฝงหมดแดงมาแล้วนะครับนะครับ โอ้โหต้มหัวปลาอร่อยอร่อยครับเดี๋ยวจะเอาน้ำอุ่นไปใส่ลาบเด็กๆช่วยกันทำลาบอ้าวลูกอ่ะ
อุ้ยพริกตามน้ำก็คือหนูอะ
ใส่ ค่อยๆ
โอ้ยอย่าตามมาเข้าตากันเด้อ
น้ำอะไรนะครับตรง
ค่อยๆลูกค่อยๆเขาไม่ได้ตำลูกเขาต้องหมุนหมุนสากเอาสากเน้นๆเอา กดลงเออ โอ้โหน้องพึ่งเป็นคนช่วยตักน้ำน้องพริกเป็นคน โขกปลานะครับวันนี้กุ๊กเราสองกุ๊กเออทำงานแหละ ไม่ได้หมุนอย่างนั้นลูกไม่ได้หมุนอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองทำให้ดูก่อน
แป๊บนึง นี่เป็นไร
นี่ครับลูกเนี่ยเราต้องใช้สากนะครับ หมุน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 อย่างนี้นะครับ เพื่อให้ ปลานะครับ มันละเอียดนะครับกับเข้ากับน้ำนะครับ ให้มันเป็นลาบแล้วครับ นะครับเนาะในสูตรของผมนะครับเนาะหลายๆหม่องหลายๆอย่างเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับเนาะ นี่ครับ หมุนไปเรื่อยแล้วก็เติมน้ำถ้าเป็นเนื้อปลาตองหรือปลากายเนี่ยเพิ่นก็สิดูดซับน้ำได้ดีนะครับ ต้องเติมน้ำตลอดนะครับ อันนี้เป็นปลานวลจันทร์ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สุดยอดครับ เด็กๆต้องทำด้วยน้องพริกทำมัน น้องพริกเป็นคนส่องไฟ <laughs> ช่วยกันนะครับเนาะซอยกันซอยไอ้น้อง ฝึกนะครับ ฝึกทักษะชีวิตให้เขานะครับ พอเขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็ได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเนาะลองฝึกทำอาหาร นะบ่ต้องท่าซื้อหรือเดินเข้าเซเว่นหรือเดินเข้าร้านอาหารอย่างเดียวนะครับ เด็กน้อยมีทักษะชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ ได้ปลามาก็ทำกินเองได้นะครับ คือเราตอนเป็นยังน้อยนะครับเนาะ ครับคุมื้อเด็กน้อยมันช่วยเหลือตัวเองบ่ค่อยได้ครับทุกมื้อนี้ เด็กน้อยฝากท้องไว้กับเซเว่นฝากท้องไว้กับร้านอาหารตามสั่งครับคุมื้อนี้มัน ต้องฝึกเขานะครับ ต้องฝึกเขา ต้องฝึกเขานะครับเนาะ อ่ามันมืดมาหาเอาลูกเออ
ข้าวปั่นตะเกียบเด้
แต่จะไม่มีที่ปั่นเหรอ
เดี๋ยวย่าจะเอาไปปั่นข้างใน
ข้าวคั่วเดี๋ยว เออนั่นแหละลูกโอ้โหเก่งมากเลย
นี่ไงเครื่องปั่น
มีอยู่เครื่องมันไม่มีปลั๊กไฟ
สุดยอดเลย เราทำลาบแล้วนะครับเราฝึกทักษะชีวิตไว้ตั้งแต่เด็กนะครับ
เดี๋ยวจะ พี่ขอดคน
พอโตขึ้นเราเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้
ไปนึงหยุดก่อนเดี๋ยวเราจะเขี่ยที่มันติดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ ช่วยกันช่วยกัน ที่เนื้อปลามันแดงๆเพราะเราใส่พริกไปแล้วนะครับ อืมอะไรลูกอะไรเอาพ่อจับครกไว้ให้อ่ะสองมือเลยอ่ะ
ใส่พริกป่นไปแล้ว ใส่พริกป่นไปแล้วนะคะ
นี่ถึงเวลาปั่น นี่อยู่ไหน
ครับ อันนี้ก็ทำให้ปลาละเอียดก่อนนะครับ นี่ครับเทคนิคของผมนะครับ
แม่แม่สอนวิธีทอยหน่อยดิ
มันจะซอยมือ
ทอยยังไง ไม่ฝึกทอยฝึกทอย
ทอยวิธีทอย ชน
ทอย
เสียงอะไร
ปั่น
ปั่นข้าวคั่ว
แม่ก็ฝึกทำมั่งดิ
มันจะหั่นนิ้ว
ไม่เคยหั่น
หั่นหอมเตรียมครับ ส่วนด้านในแม่ก็ปั่นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเนี่ยถ้าจะให้ดีของโขกโขกเอานะครับ แต่ว่าปั่นเอาก็เร็วดี
ปั่นมือมันจะปั่น หยาบ
นี่แหละครับข้าวคั่วมาแล้วครับอย่าปั่นละเอียดมากไม่อร่อยครับให้มันหยาบๆอย่างนี้แหละนะครับหยาบๆบ้าง
เดี๋ยวชมกันนะลูก
สุดยอดครับหอมข้าวคั่วใหม่ๆหอมใหม่ๆอย่างนี้อร่อยแน่ๆตอนนี้เนื้อปลาผมน่าจะโอเคแล้วครับ
หอมใส่ข้าวคั่วได้ไหม
ได้โอเคแล้วนะครับ
ไม่ได้ก็จะเอาหอมใส่ข้าวคั่วลูก
ลาบเหนียวลาบแหลวผมเนี่ย
แล้วก็
จะทำใส่ในครกนะครับ
ปะ ไข่ปลาใส่ข้าวคั่ว
นี่ครับ น่าจะโอเคครับ
แล้วก็วางหอมใส่ตรงตัวเลย
บางท่านก็ชอบกินดิบนะครับ ส่วนผมนั่นจะไป
เอาอันนั้นมา
ลบ
มาแล้วครับ เครื่องปรุงของเรานะครับ
ลบ
น้ำปลาดี น้ำปลาร้านัว น้ำซุปต้นหอมนะครับ
อย่าอย่าทำทำไม
หอมแล้วก็
เพิ่งไม่มีอะไรค่ะ
ข้าวคั่วนะครับ
จะทำไง
เดี๋ยวผมจะปรุงเลยนะครับ
ทำด้วย
เทน้ำปลา
คั่วมาเลยนะครับ เชฟสามเชฟแล้วครับกำลังช่วยอยู่ <laughs> อ่า
เอาเริ่มลงเลย ลงเลย
อ่าลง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 อ่าโอ้อย่างนั้นมันจะหกลูกเอามายกมาทั้งนั้นเลยอ่า
หรือทำเอง
อ่า
หรือทำเองทำไมชอบเพิ่งชอบทำอ่ะ
เอียงลงเอียงลงอย่าแย่งกันลูก โอ้โหกุ๊กเรา
เพิ่งรอใส่รอบนี้รอบนี้เป็นของน้อง
อ่าพึกลองใส่นี่
รอบนั้นให้แบ่งแบ่งยาจอมก่อนรอบนี้ก็เป็นของพึก
ใส่ต้นหอมแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะใส่ข้าวคั่วนะครับ
มันจะโดนนิ้วไม่เอา เอาหั่นอะไรนะ
ข้าวคั่วนะครับ นี่เลยนะครับ เอาทัพพีตวงเลยนะครับ
หม้ออยู่ไหน
เอาพูดทำไมซอยได้อะนะ
นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับ
โอ้
นี่เลย
หมดอะไรดูดู
เอามา
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลานะครับน้ำปลาดีน้ำปลาดี
ต้องมีใช้ด้วยเหรอ พอน้ำปลาขวดเล็กก็มี
อ่า น้องพริกใส่นี่บีบใส่นี่
มันจะเค็มนะลูกอย่าเพิ่งใส่เยอะนะ
หั่นไหม
อีกลูกอีก
อืมพอพอก่อนลูกพอก่อน
อีกอีก โอเคน้ำปลานะครับ
ต่อไปปลาร้า
น้ำปลาร้าลูกน้ำปลาร้า
โอ้ยมันจะเค็มทิ้งว่ามันต้มใส่ปลาร้าแล้วน้ำต้มมัน
มาลูกมาลูกมาใส่เลยครับ
อย่าใส่เยอะนะ
ใส่เยอะนะมันจะเค็ม
พอพอ
โอเคลูกโอเค
นะเออ
อ่าผงนัวผงนัวลูกผงนัว
ผมนวดใส่
อ่าใส่หน่อยแซ่บ
ใส่ช้อนหนึ่งลูก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
เอาเอาเยอะๆเลย
ช้อนหนึ่งลูกใส่ช้อนหนึ่ง
อืมเอามาเลยลูกช้อนหนึ่ง
โอเค
โอเคลูกเอาพอก่อนลูกเนื้อปลาอร่อยแล้วลูก
พอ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 
นี่
โอเค
น้ำปลาก็อร่อยแล้วปลาร้าก็หวาน
จากนั้นก็
แล้วก็ตำ
นี่ครับสูตรเดิมนะครับ
แล้วคนคน
เอาออกก่อนลูก
นะครับทำเหมือนส้มตำนี่แหละครับ
เอาสากคนเอาสากคน
คลุกเคล้า
จะเป็นเหรอ
คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้า มิกเซอร์นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมกันนะครับ
ดูหม้อไข่ปลานี่อ่ะ เอาออกไปขานะร้อนนะนี่
สุกไหมอันนี้เผ็ดไหมยาย
ดู ดู
โอ้ลืมเอาหอมเรือไปใส่อันนี้ไหมเพื่อเราหอม
จอม
ใส่แล้วพอแล้วไม่ต้องใส่หรอก
นั่นนะยอดมันนะยอดมันเอามาเลย
เอาแม่ลงใส่ตรงนี้เลย
มันหมดแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
หั่นยอดมาใส่
ใส่ตรงนี้เลย
ต้องใส่
ในยอดนะในถาด อืมหั่นมาลูกหั่น
หั่นเป็นเหรอนั่นนะ
ไปเก็บอะไรต้นมันไปอยากใส่ ต้นมันมีอยู่ข้างนอก
ไม่เผ็ดหรอกอันนี้
หนูหั่นนิ้วนะ
เอาพริกมาอีก
ไม่เผ็ดก็ใส่อีก
ทำได้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
พอเอาอีกไหม
หืม
ตาปลา
เอาเอาลูกเอาเอาเอา
ลูก
อัน
เป็นไง
กินได้บ่ลูกลูกกิน
นี้ไหม
โอ้
พอดี
ผักกินต้มเนาะ
อยากวาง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 
พอดีละ ปลา
อันนี้ยังเดี๋ยวเอาตักแบ่งให้ยายจอม
วาง
เอาพริกไหมเอาพริกอีกไหม
ก่อนลูก
ลูกกินต้มเนาะ
อีกนิดนึง
เนี่ย
ลูกกินต้ม
พ่อหนูจะกินด้วย
นะ
ก็อย่าเพิ่งคนก็ตักเอานิดนึง
ก็ตักเอานิดนึงแล้ว
ตักเอาเอาเอา
ก็ไป
ก็ตักไปคั่วใหม่
ของย่าน่ะลูกเอาเอาออกมาออกมาแล้ว
คนพร้อมยายจอมนั่นอ่ะ
นี่พ่อทำได้พ่อทำได้เพื่อลูกพ่อทำได้นะครับจะ
เอาของเอาตัก เอาเอาน้ำ
เทไปเทใส่ถ้วยเทใส่
เติม ต้น
อืมนี่ย่าจะ
หอมผักชีนะครับผักชีได้นี่ใส่ผักชี อ่า
มันก็ขาดเดี๋ยวเอามา
ไม่เป็นไรโอเคแล้วโอเค เราช่วยกันนะครับเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณด้วย <laughs> เก่งนะ
โอ้ย
แม่ว่าจิ้มดูแล้วเมื่อกี้อร่อยแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับเราจะเอาไปรวนให้สุกนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่ๆนะครับ
หอมแดงเริ่มใส่นะ
อืมบ้านเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ เราก็อยู่กับปลามาตั้งแต่เด็กนะครับเมนูปลาเนี่ยเราเป็นเมนูที่เราถนัดนะครับ เดี๋ยวจะไปรวนให้สุกนะครับ
มีสามจุดแม่เนี่ยแกะแก้งหน่อไม้
โอ้
หน่อไม้
ร้อนไหม
หรือเอาที่เดียวกันเลย
มาแล้วครับ
ฝากฝากรถเด้อ
เรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ครับต้มหัวปลา
เออว่าเพิ่นไม่ได้จอดดอกจอดรถเสีย
ลาบปลานวลจันทร์นะครับ พระเอกคือผักไข่เจียวครับพี่น้องเมนูเสริมครับมกหน่อไม้ครับ โอเคครับแซ่บขนาดเลยนัวๆเลย
แบบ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 
นะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับกขหกนะครับ
ไหนบอกว่ากินจะกินดอกกระเจียวไข่ปลาจะไม่อร่อย
กูไม่ได้ติดต่ออย่างดอกสูกูให้ก็เลยซื้อเข้ามากันเอง
นี่อร่อยไหมล่ะ
มาครับลุยเลยครับแซ่บๆเราเห็นเฮารอดิ
ทีนี้อร่อยไหม อร่อย
อ้าวอ่ะ
ดูเกิดมากคือพอกันเราดิ
คือพอเขาสวยคือพอไง โอ้ยพ่อได้หัว
คือใจไว้เลยค่ะว่าคือพอ
อ๋อพ่อได้หัว เอา ต้มครับต้มหัวปลาหนังทองมั้งครับนี่
ไม่อยากพีคมันคือกินแต่
อืม
แม่ป้าหน่อยหน่อย
ผักกระหนาด
นั่นไงลูกสองอันนะ
แม่สองอันมันมีไข่
อ๋อ นี่น้ำนี่น้ำรัดน้ำ
หึ
มันมี
มันมีอะไร
ไข่ปลาน่ะกินเลยเอามาเอามาย่าจะเอามด
ข้าวมันมีจมูกข้าว
ไหน
ออกให้มา
พอโอมไม่
ที่ไหน
แค่
ต้องอ่ะ
จานนะ
จมูกข้าว
น้ำก็เห็ดตั้งแต่คนก่อนคนหมันก่อน
จานไข่ปลานะเอามา
จานมุกเอาไว้ไปหมูกินดีกว่า
อืมเจ้าต้องหั่นอย่างครับ
ไม่อยากสู้ขับอะไรไข่ปลา
ของ หอยโอเล่มากะแม่
นี่ครับ ของแสบนะครับยอดผักติ๋วกับยอดข่าครับพี่น้อง
เอ้ย
เอาพริกเกลือไหม
โอ้กับลาบปลาคักปันยัง
ไปเอาหมาเขามากะเลยดีกว่า
ผักแข้งนี่ครับพี่น้องนี่สุดๆเลยเดี๋ยวผมจะม่วมพร้อมกันเลยครับพี่น้อง
มุม
ภาษาไทยแล้วคำวันนี้เขาเสนอคำว่าโหมมนะครับ
มุมกึบ
โหมม
บ่กินกับเมียบ่ให้จอยกับบ่คนมันกินเขา
นี่ละ นี่ครับนี่ครับโอ้ครับขอโทษขออภัยด้วยครับเรื่องกินโมสุภาพบ่จะไรก็ได้ครับ
ข้าจะถ่ายคลิปมาดิ
อืม
อยากให้กินม่วนๆแซ่บๆนะ
ก็ไว้มากินเช้าแล้ว
อื
อร่อยมาก
ม
อืมงำก็บ่ถืองำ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 
อืม
อร่อยเกิน
อยู่ถนนแบบดิ
ครับ
ฮะ
บักบอยอยู่ถนน
อยู่รถมันแล้วรถมึงมีโล่ได้ป่ะ
แซ่บครับครับสำหรับคลิปนี้ขออยากกินเขานะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับรับ รับชมรับฟัง
เดี๋ยวมาถือซอยขอนะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์wangkham family ด้วยครับแซ่บๆครับลาบปลานวลจันทร์ครับต้มหัวปลาครับโอ้ยังค่อยลองไข่ปลาครับนี่ ไข่ปลานวลจันทร์ใหญ่ๆต้มน้ำมันแดงครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ